77 star ครับ เลข 7 2 ตัวแล้วก็ STAR เข้าไปกดไลค์เข้าไปตั้ง See First เพื่อจะไม่พลาดในทุกคลิปของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ วันนี้เกมที่จะพูดถึงนะครับ จะเป็นเกมเดอะแชมเปี้ยนชิพระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์ครับเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมหนึ่งร่วงลงมาจากพรีเมียร์ลีกอีกทีมหนึ่งก็ พลาดเพลย์ออฟนะครับ ก็ฮัดเดอร์ฟิลด์เองความจริงซีซั่นที่แล้วในพรีเมียร์ลีกช่วงท้ายๆ พวกเขาก็มีการปรับเปลี่ยนทีมเพื่อที่จะเตรียมมาใช้ในเดอะแชมเปี้ยนชิพปีนี้อยู่แล้วนะครับแยนซีเวิร์ตยังคงเป็นกุนซือต่อเนื่องจะขาดตัวหลักก็คืออย่างฟิลิปบิลลิงนะครับที่ก็ถูกปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะตัวสำคัญที่เคยพาทีมขึ้นชั้นจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปอยู่แล้วอย่างพวกอารอนมอยส์ก็พร้อมจะเป็นหัวใจสำคัญของทีมนะครับอเล็กพิชาร์ด playmaker ร่างจิ๋วก็พร้อมที่จะลงสนามได้ ขณะที่กองหน้าตัวเป้าในทีมชุดนี้ก็เป็นซีฟมูริเย่นะครับ ขณะที่ดาร์บี้เคาน์ตี้เองปีที่แล้วแฟรงค์แลมพาร์ดทำทีมได้โอเคเลยทีเดียวนะครับ นักเตะดาวรุ่งหลายๆคนที่ยืมตัวมาในซีซั่นที่แล้ว ก็ต้องโดนปล่อยกลับทีมต้นสังกัดไป ก็คราวนี้เป็นฟิลิปโคคูนะครับมาทำหน้าที่แทนตัว